สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาบอกว่า ผมจะหยุดทำคลิป YouTube ไปประมาณ1 เดือนนะครับ เพราะว่า ผมอะ ต้องไปเตรียมเสียงใหม่ เตรียม พวกเกมใหม่ๆที่แบบมันเล่นได้แล้วมันแบบไม่แหลกอะ เพราะโทรศัพท์ผมมันกากมากนะครับ ซึ่ง ผมจะเลิกทำคลิปประมาณ1 เดือน ไม่ก็2 เดือน เพราะผมจะไป อัปเกรดนะครับ ผมจะ เปลี่ยนแอปใหม่ แอป อัดคลิปวิดีโออ่ะ จะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนทั้งหมดเลย นั้นผมอ่ะขอใช้เวลา1 เดือนนะครับ ซึ่งมันก็ นานอยู่นะ30 วัน ก็ อยากให้ทุกคน แบบ แต่จะให้ทุกคนรอผมสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยจะไป ผมไม่อยู่1 เดือนนะ ซึ่ง แบบ ผมจะไปแบบเปลี่ยนใหม่ ให้มันดีขึ้นนะครับ แบบ พวกแอปอัดวิดีโออ่ะ ผมก็จะเปลี่ยนใหม่ ให้มันดีขึ้น ดีขึ้นกว่านี้ เพราะว่าเวลาผม พูดผมอะไรอย่างเงี้ย ผมแบบ มันชอบมีเสียงมาแบบอะไรมันรบกวนอ่ะ พวกเสียงลม เสียงลม พวกเสียงนก พวกเสียง พวกน้องผม มันก็จะมีตลอด เวลา ซึ่ง ผมว่าผมจะไม่อยู่ กับช่องนี้1 เดือนนะครับ โปรดอยาก ให้ทุกคน รอนิดนึงนะครับผม เพราะว่า1 เดือนมันนาน นะครับ แค่นี้แหละ
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมัน